สวัสดีค่ะ สวัสดีวันชาติสวีเดนนะคะ วันนี้วันแดงค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็วันหยุดราชการนั่นเองนะคะ หน่วยงานราชการต่างๆก็หยุดค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตสวนผักหลังบ้านกันนะคะ หลังจากที่จากบ้านไปเรียนหนังสืออยู่ 5 วันกลับมา ผักต่างๆก็โตนะคะ เมื่อคืนก็เก็บกวางตุ้งผัดกินไปนะคะหนึ่งมื้อใหญ่ๆ วันนี้เราก็มาอัปเดตสวนผักที่เหลือแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ
โอ้โห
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 Du är duktig på att ta hand om grönsaker, älskling.
Ja, det är mina gröna fingrar.
อ๋อ <laughs> คุณพ่อถึงดูแลผักให้ค่ะ 5 วัน โตขึ้นมาเป็นกองเลย Tack älskling för att du tog hand om dem.
Ja, de har tagit hand om sig själva, älskling.
Jaså, okej. อ๋อ คุณพ่อถึกบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ผักดูแลตัวเองว่างั้น คะน้าก็ ออกดอกแบบนี้นะคะ ยังไม่บาน เดี๋ยววันนี้เราต้องเก็บคะน้าผัดละ เพราะว่า ถ้าดอกบานเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก่เนาะ โห ต้นเบลเลอร์เลยอะคะน้า แล้วก็เคลดำ เคลดำตอนนี้ก็ตามคะน้าทันแล้วนะคะ เคลดำใหญ่มาก Svartkål หรือว่าเคลไดโนเสาร์ มันใหญ่มากๆอะสวยมากเลย ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ จากบ้านไป5 วัน ผักโตเป็นกอง โตขึ้นเป็นกอง เคลม่วงก็อยู่ตรงนั้น อันนั้นก็เคลม่วง ก็มีเคลม่วง เคลดำ แล้วก็คะน้านะคะ มุมนี้ค่ะ มันฝรั่ง หอม สตรอเบอรี่ และอื่นๆ สตรอเบอรี่ก็ออกดอก เยอะมากค่ะ แล้วก็ปีนี้ต้นใหญ่กว่าปีที่แล้วด้วยนะ ได้ปุ๋ยดีค่ะ ดอกหอมป่านะคะ หอมป่าดอกบานแล้วนะคะ ส่วนมากบานแล้วก็คือแก่แล้วนั่นเองนะ องุ่นต้นนี้ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ โตวันโตคืน ดอกบานชื่นก็บานแล้วนะ ดอกแรก แล้วก็ตรงนี้ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านค่ะ อีกฟากหนึ่ง หลังบ้านไว้ ฝั่งซ้าย น้ำหมักตำแยของเราก็เน่าเต็มที่นะคะ เน่าเต็มที่ละ เน่าได้ที่ละ เดี๋ยววันนี้เราจะ รดน้ำผักทุกอย่างด้วยน้ำหมักตำแยนะ เขาเน่าเต็มที่แล้วค่ะ ย่อยสลายเต็มที่ละ เส้นใยก็เหลือน้อยเต็มทีนะคะ ก็แสดงว่าเขาย่อยสลายเต็มที่ละ มีเส้นใยเฉพาะส่วนที่มัน หยาบจริงๆเท่านั้นอะ นี่ก็มุมซ้ายมือของบ้านปลูกผักนะคะ ก็โตประมาณนี้ค่ะ สารพัดผักนะคะ บวบสกินี่ ประเภทหัวไชเท้า ผักสลัด คะน้าสวีเดน ผักชี ผักชีโตเต็มที่นะคะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ เดี๋ยวจะ เก็บฝาก ถ้าได้ไปแถวนั้น หรือว่าใครผ่านมาแถวนี้ก็มาเก็บได้นะคะ สตูริค่ะ ทักมาได้เลย คะน้าสวีเดนก็ถอนไปกินไปหนึ่งมื้อแล้วนะคะ เพราะว่ามันถี่เกินค่ะ ก็เลย แซมค่ะ แซมให้มันแล้วก็ลวดเอาไปผัดกิน เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกอย่างค่ะจะใส่ปุ๋ยวันนี้หลังจากชมเสร็จนะ สลัดก็งามค่ะ ก็ต้องมีการ ถอนออกไปกินนะคะ มันถี่เกินค่ะ ตรงนี้รู้สึกจะมีสัตว์ป่ามาขุดค่ะ ขุดสักกระจุยเลย สงสัยมาหาอาหารแต่ไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรมากั้นไว้สักนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอดกินบวบค่ะ ตักมานิดเดียวนะคะ ผสมกับน้ำในบัวรดน้ำค่ะ แล้วเราก็ไปรดน้ำตามแปลงผักได้เลย เราจะเริ่มจากแปลงนี้ค่ะ คะน้าสวีเดน เพราะว่าแปลงนี้รู้สึกว่า ใบมันเริ่มเปลี่ยนสี มันอาจจะต้องการปุ๋ยค่ะ เราก็ลดจากแปลงที่เราเห็นว่ามีความจำเป็นก่อนนะ ก็ลดไปเลยค่ะ แบบเนี้ย เป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะคะ น้ำหมักตำแย